มีวาล์วเปิดปิดด้วยผมไม่รู้
ใช่ อันนี้เราน่าจะปิดวาล์วไว้มันเลยไม่ออก
อ๋อ แล้วใครไปปิดวาล์วไว้ <laughs> ตาลป่ะตาลไปปิดไหม
เอาแล้ว
เอาแล้วงั้น อันนี้เป็น solenoid อีกตู้หนึ่งที่ผมเอามาใส่แล้ว อย่างนี้ตู้เก่าก็คือว่ามัน
ก็ยังใช้ได้ก็ลองลองลอง
ก็ อ๋อ แต่ว่ามันวาล์วอ่ะ มันไปถูกปิดใช่ไหมครับ
ใช่
มันมันปิดเองของมันเหรอครับหรือว่ายังไง
บางทีบางทีมันก็หมุนปิดเองนะเพราะว่ามันตัด
อ๋อ ใช่บางทีแสดงว่าเอะแสดงว่า solenoid เออ อันนี้มันเป็นหยดหยดน้ำออกมาครับ แต่ว่าน้ำมันไม่ไหลออกมาแรง
อ่า พี่ลองลองเอาด้ามไว้ฟองกระแทกไปที่วาล์วหน่อยวาล์วมันปิดไหมน้ำไม่ออกนะวาล์ว
ๆครับเดี๋ยวแป๊บนึง
วาล์วพลาสติกข้างในมันน่าจะจะปิดไม่เปิด ก็ลองตอนกดตอนกดน้ำอ่ะ
เรา
ตอนที่ตอนที่เครื่องมันทำงานอ่ะจินก็เอาลองเอาด้ามไขควงกระเพาะไปที่วาล์วตัวนั้นดูเลย
อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยว ผมเอาไข่ควงตัวใหญ่ดีกว่า
เอาด้าม
อันนี้ผมก็แท็กอยู่
โอ้ยออกออกเยอะแล้ว อุ้ยอุ้ยลูกเด็ก
ออกออกแล้วเหรอ
เออ
อ๋อ ออกแล้วครับ
ออกพุ่งเมื่อกี้
ครับผมอ่า
จริงเหรอ
อืม
ไหน
ออกพุ่งถึงนี่เลย
เดี๋ยวลองอีกทีได้ไหม
เออ
อันนี้เหรอเหรอโอ้โหสุดยอดเลย
เออ เมื่อกี้ออกพุ่งเลย
วาล์วมันน่าจะแห้งมันเลยปิดอืม
ไม่ได้เธอต้องกดค้าง
อ้าว ไม่ได้เหรอ
ค้างไว้ก่อน
กด
โอ้
นี่ไง
อ่า
จริงด้วยครับ ช่างเขียว โอ้โหสุดยอดเลยครับ
อุ้ยอุ้ยร้อน
พุ่งจี๊ดเลยครับ
ครับ
อ๋อ งั้นงี้แสดงว่าใช้ได้เลยใช่ไหมครับผม
ครับผม
โอ้ขอบขอบขอบคุณมากเลยครับช่างเขียว
พี่ก็ลองก็ลอง อ่าประกอบเข้าไปแล้วก็ลองกดน้ำดูว่าถ้ามันเยอะพี่ก็จะปรับหน้าเครื่องหรือจะไปปรับที่วาล์วก็ได้
อ๋อ ครับ ถ้ามันเยอะเกินไปใช่ไหมครับ
ครับ
วาล์วคือว่าหมุนเปิดปิดเหมือนวาล์วก๊อกน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ถ้า ถ้าหมุนขวาก็ปิด หมุนซ้ายก็เปิด
อ๋อ โอเคครับช่างเขียวครับ ขอบคุณมากเลยครับ ครับ สวัสดีครับผมครับครับ ครับผมครับ
ครับผม
ไม่งั้นน้ำมันก็ออกหมดมาสิเออเราก็ไม่ปิดนะ
ตอนแรกก็ว่าจะไปทำอย่างอื่น แต่ว่าอยากโทรหาช่างให้ติดเพราะก็อยู่หน้าเครื่องไงไม่งั้นก็ทำภารกิจเสร็จแล้ว
เออ ถ้าทำกลางคืนช่างเขาก็ไม่รับโทรศัพท์เชียร์นะ
ไม่อยู่เออใช่
เออ นี่ทุกคน น้ำออกพูดเลย
ช่างเขียว ตามได้ถ่ายคลิปไว้อยู่ปะ
ถ่ายที่
เออ สุดยอดช่างตู้กาแฟหยอดเหรียญ24
นี่นะทุกคน ไอ้คนนั้นก็สอนก็บอกถ้าน้ำไม่ออกกาแฟไม่ออกอะให้เอาไข่ควงอะลองเคาะตรงนู้น
เออ แต่เขาไม่ได้บอกวาวนะ ไม่ได้บอกเลยใช่ไหม
อืม บอกเคาะเคาะตรงโซลินอยว่าอย่างนี้ไง
เออ โอ้โห
ที่เราดูใน YouTube
แสดงว่าโซยนอยมันแห้ง เหมือนปั๊มน้ำมันแห้งมันเลย ต้องให้น้ำมันเข้าไปนิดนึงอ่ะนะ
เหรอ
ขอขอตี